ประตูระบายน้ำ สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ น้ำพาลุย channel ค่ะ ทุกคนพี่น้องมื้อนี้พามาเบิ่งประตูน้ำใหญ่ใหญ่พี่น้อง เป็นประตูน้ำที่ใหญ่มากๆที่เคยเห็นมานะคะ ติดตามชมพร้อมกันเลยจ้า ค่ะพี่น้อง น้ำจะพามาเบิ่งประตูน้ำนะคะ ตรงนี้เพิ่นบ่ได้ปล่อยน้ำออกมามันก็เลยแห้งนะพี่น้องเนาะ ก็สิมาเบิ่งฟังทางนี้นะคะ อ้า ชาวบ้านหาปูหาปลาเด้อพี่น้อง เห็นบ่คะทุกท่าน ประตูระบายน้ำห้วยน้ำสวยนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ คุณนะพี่น้อง แหล่งน้ำใหญ่มากๆเลยค่ะ ทุกคนนี่คือประตูน้ำนะคะ น่ามา ให้ขี่มาเที่ยวนึงแหละพี่น้องแต่บ่ได้แวะมานะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เขตหนองคายนะคะ ทุกคน ก็ห่างจากอำเภอโพนพิสัยสิบห้าโลนะพี่น้องตรงนี้นะคะ แต่ยังไม่ขึ้นอำเภอโพนพิสัยนะคะ ยังอยู่อำเภอเมืองอยู่ด้วยพี่น้องเนาะ บริเวณโดยรอบนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ นำผ้ามาเบิงพี่น้อง ผ้ามาทายหนองน้ำเมื่อกี้เห็นคุณตาพายเรืออยู่เด้ วันนี้จะไปทางไหนแล้วน้ำมันแห้งเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าดกว้างขึ้นใหญ่คักเถอะฮะ คุณน่ะ บริเวณโดยรอบค่ะ ตรงนี้เพิ่นปิดไว้ตัวพี่น้อง ตรงนี้เพิ่นปิดไว้นะคะบ่ได้บ่บ่ได้เปิดนะคะ ทุกท่านเนาะ ป๊าดยิ่งใหญ่มากๆค่ะพี่น้อง คนหาปูหาปลากหลายอยู่ได้พี่น้องจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ สถานที่ราชการนะคะกรมชลประทานนะคะ ประตูระบายน้ำห้วยน้ำสวยค่ะ ทุกคน ข้ามาเบิ่งพี่น้อง ประตูน้ำระบายน้ำนะคะ อ๋อคุณ ประมาณนี้พี่น้องเนาะ โอ้ยใหญ่คักหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดช่องนะคะ ทุกท่านเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดช่องคิดเอาพี่น้องสิใหญ่ส่ำใดนะคะอู้ สุดยอดมากๆค่ะทุกคน อันนั้นเป็นทางเขาพี่น้องที่นำมาเมื่อกี้นี้นะคะ ไปค่ะ เราจะไปดูอีกด้านหนึ่งกันนะคะ ทุกคนเนาะ ข้างในนี่สิเป็น ส่วนสิเป็นพวกแบ่บ่คะพี่น้องเนาะชาวบ้านเพิ่นมาเลี้ยงนะคะ ทุกท่านห้องแว่แบ่แบ่อยู่นี่ละพี่น้อง โอ้ ถ้าเปรียบเทียบกับแถวบ้านเฮาเนาะพี่น้อง ก็สิ <laughs> เขาว่ามันหนองสำโรงแถวนี้แต่ว่ายิ่งใหญ่มากๆค่ะทุกคน ตรงนี้ช่องนี้เพิ่นถ้าน้ำมันระบายไปถ้ามันก็สิปล่อยอีกช่องนึงนะพี่น้องคือทำได้ดีมากเลยนะทุกคนดูสิ อืม ถ้าสมมุติว่าน้ำมันเต็มที่มันก็สิปล่อยออกมาทั้งทอพี่อีกนะพี่น้องเพื่อสิบ่ให้ท่วมนะคะ ทุกท่านเนาะโอ้คือไอเดียเจ๋งมากเลยนะดูสิสวยมากใหญ่ด้วยค่ะทุกคน บริเวณโดยรอบค่ะทุกคน คุณห้องหาแม่แบะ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 เยอะ จะได้โตนซาด มาไปทางไหนล่ะบ้านนี้ ลงห้างเลยพี่น้อง เราจะพาไปดูอีกมุมหนึ่งนะคะ ทุกคนนะ เนี่ยพี่น้อง <laughs> แม่หน่อยสองตัวมันหลงแมวเลย มันจะย่างไปทางไหนจะเลี้ยโตนซาดแถว อันนี้พี่น้องบ้างดู ที่แรกว่ามันหมาไว้เนาะ แต่น้ำกวนนั่น ให้เพิ่นนั่นยิ่งปูยิ่งปลามาบางหัน เอา ไปทางไหนบ้านี้เอา ควรเอิ้นหาแม่ <laughs> แม่เจ้าอยู่ทางคุณแม่เจ้านั่น พากันไปไสมานี่เขาไม่เห็นแม่บ่นี้เอาพี่น้องจะเลี้ยตนซาดบ้างเนี่ย คือเล็กน้อยตัวดื้อหลายน้ำหาพ่อหาแม่บ่เห็นเนาะ คุณ โอ้ ฮะ ห้องกับห้องอยู่ตัว หลงพ่อหลงแม่เนาะ ไปค่ะทุกคน ป้าพี่น้องฟังนี่แห้งดูเดือดหลายพี่น้อง คุณนะ ดูเดือดมากๆสิพาไปเบิ่งคุณตาใส่หมวก ว่าเราได้บ่ได้เนาะพี่น้องเฮาสิลงไปจังได้ล่ะ มันมีทางลงไปได้พี่น้อง เขาต้องเฮ็ดแบบนี้พี่น้อง เห็นบ่คะ คุณตาใส่หมองพี่น้อง ใส่ด่างยามด่างยามป่านะพี่น้องเนาะ อันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ทุกท่านเนาะที่น้ำซุ่มให้เบิ่งนะคะ จะได้เห็นน้ำกันแบบทั่วถึงพี่น้อง โอ้ผู้หากินมันก็หามันมาสั่นเด้พี่น้องอาชีพทั้งน้ำนะคะ หาปูหาปลาพี่น้องเอ้ยพ่อได้อยู่ได้กินคุณตาว่า ได้หลายก็ขายได้หน่อยก็กินแต่ละลูกเอ้ยเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง อาชีพหาปูหาปลาค่ะทุกท่าน ของคุณตา หากินมันนานคุณ สุดยอดมากมากค่ะทุกท่าน อาชีพทั้งน้ำนะคะ ไปพี่น้อง หมุนตุ่มตุ่มเป็นตะย่านแห้งได้ดูเดือดค่ะพี่น้องเอ้ย ประตูน้ำนะคะ ไปทางไหนคะ ค่ะพี่น้อง ประตูระบายน้ำห้วยน้ำสวยนะคะทุกคน เอาหมูเจ้าเราไปย่างหนีจากข่อยได้บัดนี้พี่น้องมึงเลย แบบสองตัวค่ะ น้ำผ้าไทยบริเวณโดยรอบพี่น้องโอ้จะไม่เป็นจะอยู่เถอะพี่น้องเนาะเขาจะเฮ็ดดีดีสถานที่แหม่ เออ เฮ็ดดีแห้งพี่น้องสะอาดสะอ้านแบบ คือน่าอยู่นะไม่เหมือนแบบเป็นจะท่องเที่ยวนะพี่น้อง เป็นจะท่องเที่ยวคักอะไรเนี่ย โหวตทิ้งเกอโหวตอะไรเนาะ โปรดช่วยกันรักษาความสะอาดเออก็ดีเนาะ พี่น้องพี่น้องมั้งนะ เราจะพายางไปอีกมุมนึงนะคะสิไปได้บ่คะก็เป็นจะจื่นแท้ฮะ เพื่อ ฮะ ตอนแม่อยู่หันมานี่แม่อยู่หันน่ะ มันน่ะแม่ค่ะเนาะ เห็นกันยังเห็นกันยัง อันนี้ลูกค่ะบัดนี้ มันน่ะมันหลงแม่เนาะ <laughs> นั่นไปได้ลูกไปแล้ว <laughs> เออ มันหลงกันพี่น้องมันหลงกัน อืม อ้าพี่น้องเป็นตาย้านค่ะพวกนี้ โอ้ยน้ำมันจะบอกค่อยๆเด้พุ่นนะ ดูเดือดมากๆค่ะทุกท่าน เราสิหาทางไปก่อนพี่น้อง สิย่างไปทางพุ่น สิย่างพาหมู่เจ้าย่างไปเบิ่ง เราสิย้อนทายกลับมาเนาะ <laughs> ว้าย ม่วนแต่มันออกบาดนี้ <laughs> ม่วนคัก เอาพี่น้อง อันนั้นแม่จ้ะ <laughs> วันเอาบุญมาพี่น้องเลย <laughs> เสียง แม่มันหลงกันนั่นเออเอาลูกมัน มันเอาบุญบ้านมาแต่สวดสวดอยู่ โอ้ยคือยังยากแต่พี่น้องบัดนี้ ก็สิฮอดฟังนั่นนะคะ ฝนตกคันตกแห้งก็สิโหกเนาะ บ่แห้งปานใดเลยจืดเลยแฉะเนาะพี่น้องเนาะ สถานที่แฉะแฉะเฉอะเฉอะนะพี่น้อง โอ้เพิ่น ย่างมาแต่ไกลได้เพิ่นหลงทาง มาเห็นแม่เพิ่นเนาะพี่น้อง ฮ้องแว่แว่อยู่ แม่ก็มาเห็นลูกมาเอาลูกแล้วบัดนี้ มาดูอีกด้านหนึ่งนะคะทุกคนเนาะ อีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งของเอ่อประตูน้ำพี่น้อง ที่ว่าน้ำมันไหลมานะคะบ่แม่นว่าอันมันประตูน้ำเด้พี่น้อง ป๊าด เป็นตาย้านเด้เนาะ คุณตาคุณ อ๋อ อืมน้ำกระทบพี่น้อง หลายตัวคักแดดนั่งก็ได้ นี่คือตาหาปลาพี่น้อง กวางใหญ่ไพศาลน้ำข้างนั้นก็เป็นคนนั่งโต๊ะเบ็ดนะคะพี่น้องเห็นบ่ เด้อน้ำสิซุ่มให้มันจบบ่ มุมนี้ก็ ตบเบ็ดนะคะ ค่ะ ฝั่งนี้ตบเบ็ดพี่น้องสามนม สามนมค่ะสามใหญ่ก็จากพี่น้องเนาะ ฝั่งนี้ก็มี คุณตาเนี่ยค่ะพี่น้อง คุณตาใส่ด่างใส่หม่องกับฝูงแพะนะคะ ฝูงแบะนะพี่น้อง หากินทางน้ำนะคะทุกท่านเนาะ พี่น้องพี่น้อง ความขยันขันแข็งของชาวบ้านมีน้ำกับมีปลาพี่น้อง อาชีพหาอยู่หากินนะคะทุกท่านเนาะ พี่นะ อ๋อพี่น้องเลยไม่มาเป็นว่าแคบๆด้วยพี่น้อง กว้างใหญ่ไพศาลมากๆค่ะ พี่น้อง มองดูพี่น้อง โอ้ คนกำลังเขามาเบิ่งนะพี่น้องแต่ว่า ผู้ได้ปูได้ปลาก็ได้ที่จะ ผู้ใดก็ได้หลายพี่น้องนี่ค่ะ ประตูระบายน้ำห้วยน้ำสวยนะคะ อืม ฝนก็คือสิตกอยู่ว่าเศร้าพี่น้องเอ้ย บริเวณโดยรอบค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะพี่น้อง วันนี้ก็ได้ พาพี่น้องเข้ามา เที่ยวชมสถานที่ของ ชาวบ้านหรือว่าชาวจังหวัดหนองคายเนาะพี่น้องเนาะ มีคุณตาก็เลี้ยงแบะแบะเราก็หลายแห้งพี่น้องบางแนวพุ่นนะ หลายคักหลายแน่พี่น้องบางบ้านพักเขาเจ้าคือพูดจริงๆนะเอาจริงๆคือแบบ คือฉันหลงรักจังหวัดหนองคายไปเลยนะทุกคนเนาะ โอ้ยบางแนวพี่น้อง พุ่นนะคุณตากระยามดางยามมองน้ำกระพาดแห้งโอ้แต่ไผ่เรียบ่เชี่ยวชาญอย่างดีเนี่ยยำเฮ็ดเด้อพี่น้องน้ำมันแห้งจะไปไม่น้ำไหลค่อยๆได้มือเจอเบิ่งเด้อพุ่นนะ โอ้มันจะย่านแค่น้ำนะพี่น้อง พุ่นนะอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะย่านแห้งค่ะทุกท่านเนาะ ค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านคลิปนี้เช่นเคยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้ำพาลุย channel ด้วยนะคะทุกคนเนาะ คลิปนี้กับให้พี่น้องเข้ามาเที่ยวประตูน้ำจังหวัดหนองคายนะคะ ทุกท่านเนาะ มื้อนี้น้ำกาได้มาเก็บเอาภาพบรรยากาศที่น่ารักทุกๆอย่างอยู่จุดนี้นะพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ได้รับชมมาถึงจุดนี้นะคะ ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตาม ขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้น้ำพาลุย channel นะคะ กดติดตามเด้อพี่น้องว่าคลิปต่อไปน้ำจะพาลุยเห็นอย่างแดงนะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะสิทุกท่านรักและสวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย